สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ส่วนคนที่กดสนับสนุนนะครับ โดยการสมัครสมาชิกกันเข้ามา สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเรามีนัดกันแน่นอนกับจิ๊กซอว์ลายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน รูปภาพขนาด เอ สี่ นะครับ ใส่กรอบอย่างดี เขียนจั่วฟาน and Mek Enterprise นะครับ มูลค่า สามร้อย บาท หนึ่ง รางวัล เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันสิ้นเดือน ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสมาชิกไม่ว่าจะเป็นเทพศาสตร์ซอง จักรพรรดิหรือว่า สิบ จักรพรรดิโบราณก็ดี ตอนนี้นั้น สิบ วันเนาะก็เกิน ยี่สิบ คนไปแล้วต้องกราบขอบพระคุณ อีกครั้งครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเราจัวฟานได้เดินทางเข้ามายังทะเลมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดหมายปลายทางของพวกเขานั่นก็คือ แน่นอนครับมันจะต้องเป็นวัดเต๋าในตำนานของจักรพรรดิแห่งยมโลกอย่างไม่ต้องสงสัยทว่าอย่างไรก็ตามก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้ ต้องผ่านสามด่านต้องผ่านประตูสามภพภูมินี้ไปให้ได้เสียก่อน ด่านแรกนั้นพระเอกของเราสามารถผ่านมาได้ในที่สุด ตอนนี้นั้นก็มาหยุดอยู่ที่ประตูที่สอง ซึ่งผู้ทดสอบด่านที่สองนั้นก็ได้ใช้พลังที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก เขาได้ใช้พลังงานบางอย่าง สร้างเป็นคลื่นพลังงานชีวิต เป็นร่างสำเนานะครับ หุ่นจำลองตัวก๊อปปี้ เสมือนกับจัวฟาน หรือจะบอกสั้นๆง่ายๆก็คือจัวฟานตัวปลอมขึ้นมา ซึ่งพลังนั้นไม่เพียงแต่มีพลังเท่าเทียมกับจัวฟานของเรา แต่ว่ากันว่า ตอนนี้นั้นพลังของจัวฟานตัวปลอมแข็งแกร่งกว่าจัวฟานไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งสิ่งนี้นั้นก็ยืนยันโดยจัวฟาน บัดนี้นั้นนะครับจัวฟานของเราก็ตกตะลึงเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่า เขาอีกคนเขาตัวปลอมนั้นได้พุ่งเข้ามาโดยการใช้กระบวนท่า เนตรคงหมิงประสานกับเปลวเพลิงสายฟ้าทมิฬฟุฟและแล้วเมื่อมาอยู่ตรงหน้ากระบวนท่าสังหารที่ รุนแรงที่สุดท่าหนึ่งของเขา เขาต้องเผชิญกับมันอีกครั้ง นี่คือการโจมตีที่เขามั่นใจและมักจะใช้ปิดการโจมตี เขามักจะใช้วิธีการและกระบวนท่านี้ในการจัดการศัตรูอยู่เสมอแต่ว่าวันนี้นั้น เขาต้องเผชิญหน้ากับมัน เขาจึงไม่กล้าที่จะละเลยแม้แต่น้อย รีบตั้งท่าต่อสู้ ใช่แล้วครับ จัวฟานของเราก็ใช้กระบวนท่าเดียวกันในทันที รัศมีสีทองสองวงนะครับ ก็ได้ส่องประกายอยู่ในรูม่านตาขวาของจัวฟาน และแล้วในเวลานี้ ในฝั่งของตาซ้ายเองก็มีเปลวเพลิงเลยันสีดำที่โหมกระหน่ำน้อยแน่ รับไปซะ จั่วฟานของเราก็ได้ใช้เปลวเพลิงสายฟ้าสีดำทมิฬ ยิงจู่โจมกลับไป และแล้วในเวลานี้นั้นการโจมตีของทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าปะทะกันในทันที สัมผัส ตูม ท่าเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างได้เข้าประสบพบเจอได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรงเสียงนั้นดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าสายฟ้าสีดำที่น่าสยดสยองนี้ มันก็ได้กระจัดกระจายไปทั่วทั้งพื้นที่มันเผาผลาญทุกอย่างบัดนี้แม้แต่น้ำทะเลที่อยู่รอบๆนั้นก็ยังต้องเกิดการระเหิดและ ระเหยออกไปด้วยความร้อนของมันจัวฟานอดไม่ได้ที่จะถอยออกมานะครับและแล้วเขาก็ตั้งหลักจากนั้นก็รีบก้าวถอยออกมาหนึ่งกิโลเมตรจัวฟานนั้นตอนนี้เขาค่อนข้างเจ็บปวดเป็นอย่างมาก และเห็นได้ชัดว่ามีเลือดสีแดงนะครับไหลออกมาจากจัวฟานเขานั้นเงยหน้ามองไปที่จัวฟานตัวปลอม เมื่อเห็นว่ามันกำลังจ้องมองดูด้วยรอยยิ้มที่คงยั่วยวนจัวฟานของเราเจ็บใจเป็นอย่างมากการโจมตีครั้งที่สองนี้ก็เหมือนกับการโจมตีแรกใช่แล้วครับจัวฟานนั้นเสียเปรียบเขานั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าไอ้เจ้าตัวก๊อปปี้ไอ้เจ้าร่างสำเนานี้นั้นมันไม่เป็นอะไรเลยแต่ยังคงยั่วยุเขาเส้นสีดำโผล่ขึ้นมาอยู่ที่หน้าผากของจัวฟานความโกรธเกรี้ยวนั้น ทำให้เขาจ้องมองมันราวกับที่จะสับมันให้เป็นชิ้นๆทว่าอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเวลานี้นั้นต่อหน้าร่างเสมือนของเขามันไม่เพียงแต่รู้ความคิดเทคนิคกลอุบายรวมไปถึงเคล็ดวิชาลับทั้งหมด มันนั้นยังดีกว่าทุกอย่าง ความแข็งแกร่งของ ไอ้หุ่นจำลองนี้นั้นดีกว่าตัวเองอย่างเห็นได้ชัดน้อยแน่ไอ้ตุ๊กตาตัวก๊อปปี้เอ๋ยท้ายสุดแล้วถ้าข้ายิงต่อสู้และปล่อยเวลาให้เนิ่นนานมากเท่าไหร่โอกาสที่ข้าจะชนะก็ยิ่งน้อยลงทันใดนั้นจัวฟานของเราก็ได้ ใช้ความคิดนะครับว่าเขาควรที่จะจัดการกับมันอย่างไรดี อย่างไรก็ตามในฝั่งของร่างสำเนาหุ่นจำลองตัวก๊อปปี้หรือว่าจัวฟานตัวปลอมของเรานั้นก็ยิ้มเยาะและหัวเราะจากนั้นพูดขึ้นมาในทันทีว่าเอ๊ะ ทำไมล่ะ ไอ้ความเย่อหยิ่งก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนแล้วเจ้าบอกเองนี่ตอนที่ข้าให้เจ้าเลือกว่าจะสู้กับข้าหรือจะสู้กับตัวของเจ้าเอง ท่าทีที่ยิ้มเยาะและเย่อหยิ่งก่อนหน้านี้มันหายไปหมดแล้วนะเจ้ารู้เจ้ารู้แล้วหรือยังวะว่าการต่อสู้กับตัวเองนั้นมันยากลำบากมากขนาดไหน <laughs> เอาล่ะทีนี้เจ้าก็เตรียมตัวให้ดี คอยดูให้ดีการที่ตัวข้า จะสังหารเจ้าด้วยรอยยิ้มนะครับตัวก๊อปปี้ก็มีสีหน้าท่าทีที่ไม่แยแส เขาก็พูดต่อในทันทีว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าอยู่ในที่แห่งนี้มานานแค่ไหนแล้ว เนื่องจากข้านั้นไม่มีเนื้อหนังข้าไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ในทะเลอันมืดมิดนี้ ใช่แล้วครับในที่นี้เขาก็หมายถึงตัวของเขาเองตอนที่เป็นพลังฉีนะครับหรือว่าเป็นพลังปราณ พลังงานชีวิตสีดำนั่นแหละ ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อ ฉุกคิดกับคำพูดของในฝั่งจัวฟานตัวปลอมได้ เขาจัวฟานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกฉงนและตั้งคำถามจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าเอ๋ไม่เคยเห็นดวงตะวันแล้วทำไมในทะเลมืดเองก็มีการส่ง การกลับชาติไปเกิดไม่ใช่เหรอหืม ไปเกิดใหม่งั้นเหรอชำเลืองมองนะครับและแล้วในเวลานี้จัวฟานตัวปลอมเขาก็ยิ้มขึ้นมาอีกครั้ง ท้ายสุดแล้วนะครับเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่า การที่คนคนหนึ่งจะไปเกิดใหม่นั้นจำเป็นต้องละสิ่งละทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งลงแน่นอนข้านั้นไม่มีทางทำแบบนั้นได้หรอกนะเนื่องจากสิ่งที่ข้าแบกรับนั้นมันมีมากมายเกินไปแล้วการเกิดใหม่การไปเกิดของข้ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรทว่าอย่างไรก็ตามข้าเองก็มีวิธีการของข้าเหมือนกันหากข้าต้องการที่จะกลับชาติไปเกิดท้ายสุดแล้วข้าก็แค่ไม่ทำเขาเป็นใครกันแน่นะครับด้วยคำพูดที่น่าสงนน่าสงสัยนี้ว่ากันว่าในโลกใบนี้มีอยู่แค่ไม่กี่คนที่สามารถส่งคนไปเกิดใหม่ได้ แล้วหากเขาไม่ใช่จักรพรรดิแห่งยมโลกเขาเป็นใครกันถึงมีความสามารถขนาดที่ส่งตัวเองกลับชาติมาเกิดได้หรือว่าพลังของเขาจะไม่ได้ด้อยไปกว่าจักรพรรดิหมิงหรือว่าจักรพรรดิแห่งยมโลกในตำนานเลย เขาก็พูดต่อในทันทีนะครับในเวลานี้ เขาอธิบายต่อว่าทำไมข้าถึงไม่ไปเกิดใหม่เจ้ารู้หรือไม่มันไม่เพียงแต่การที่ข้านั้นต้องละทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังไม่ใช่เพียงแต่การที่ข้าต้องปล่อยวาง สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือเมื่อใดก็ตามที่ข้ากลับชาติไปเกิดหรือว่าข้าไปเกิดใหม่นั่นแหละ มันนั้นจะเป็นการทำลายจิตวิญญาณดั้งเดิมของข้าตอนที่มีชีวิตอยู่ยังไงล่ะ แล้วข้านั้นกลับมาเกิดในร่างอะไรก็ไม่รู้ ท้ายสุดท้ายสุดแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะสั่งสมพลังประสบการณ์สิ่งสำคัญความรักหรืออะไรหลายๆอย่างมากมายแต่เมื่อเกิดใหม่นั้นทุกอย่างมันก็ได้พลากออกจากเจ้าไปเจ้าจะไม่เหลือมันเลยแม้แต่น้อย ทว่าอย่างไรก็ตามในวันนี้ ดูเหมือนว่าโอกาสครั้งใหม่ของข้าจะมาแล้วตราบใดก็ตามที่ข้านั้นสามารถทำให้เจ้าจั่วฟานเจ้าตายได้ในวันนี้ข้านั้นก็สามารถยึดร่างของเจ้าและสามารถ ใช้ร่างกายนี้เพื่อที่จะคัดลอกทำให้ข้านั้นเปรียบประดุจดังการเกิดใหม่อีกครั้งด้วยรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์นะครับบัดนี้เขาก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับใบหน้าที่ดุร้ายจั่วฟานนั้นก็รีบถอยหลังหนีในทันทีนะครับเขาถอยมาตั้งหลัก และแล้วในฝั่งของตัวก๊อปปี้จั่วฟานนะครับก็ได้ ใช้สองนิ้วพนมมือสองนิ้วที่ประสานกันนะครับเกิดปราณดาบที่ทรงพลังฟ้านั้นสั่นสะเทือน เขาไม่รอช้าบุกดาบในมือพุ่งไปที่ทิศทางของจั่วฟานมันนั้นมุ่งตรงมาที่ศีรษะของจั่วฟานจั่วฟานนั้นก็พยายามที่จะ คุ้นคิดและหาวิธีรับมือกับพลังอันบ้าคลั่งนี้พลังที่รุนแรงเปรียบประดุจพายุทอร์นาโดยิ่งไปกว่านั้นในคมดาบนี้นั้นมันก็ได้มีรัศมีแห่งการเจตนาฆ่ามันมีคลื่นที่น่าสยดสยองส่งออกมาจั่วฟานของเรานั้นไม่กล้าดูหมิ่นนะครับหรือกล้าประมาทละสายตาแม้แต่นิดเดียว ตูมและแล้วนะครับก็ได้เกิดเสียงการปะทะกันแขนของจั่วฟานนั้นก็ได้ หยุดดาบเล่มนี้นะครับตอนนี้จั่วฟานของเราสามารถรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดในทันที นี่คือแขนศักดิ์สิทธิ์ของ หนึ่งในห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์กิเลนทะยานฟ้าท้ายสุดแล้วอย่างน้อยๆการใช้แขนนี้รับกระบวนท่าดาบก็ยังดีกว่าให้ส่วนอื่นของตัวเองต้องรับคมดาบนี้เป็นร้อยเท่า อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่เรารู้กันกระบวนท่านี้นั้นก็เป็นหนึ่งในกระบวนท่าที่จั่วฟานนั้นมักจะใช้เสมอเพราะเช่นนั้นแล้วจั่วฟานของเราจึงรู้วิธีที่จะรับมือและจัดการกับ การโจมตีของร่างสำเนาหุ่นจำลองจั่วฟานตัวปลอมค่อนข้างดีเลย ท้ายที่สุดแล้วนะครับในชั่วขณะนั้นจู่ๆดูเหมือนว่าจั่วฟานของเราก็จะคิดอะไรได้บางอย่างดวงตาของเขาก็เปล่งประกายจากก่อนหน้านี้ที่เขานั้นไม่รู้ว่าควรที่จะจัดการกับมันยังไงตอนนี้เขาก็จะได้ส่องแสงแห่งความหวังขึ้นมาในสายตาดูเหมือนว่าจั่วฟานของเราจะมีแผนการดีๆแล้วเนื่องจากไอ้ตัวปลอมไอ้หุ่นสำเนาตัวนี้นั้นมันได้ฝึกฝนและเรียนรู้ทักษะก่อนหน้านี้ของเขาแต่ว่าเช่นนั้นแล้วถ้าข้าใช้ไอ้นั่นล่ะมันจะสามารถคัดลอกได้หรือเปล่าเมื่อนึกถึงสิ่งนี้นะครับจั่วฟานก็หยุดเคลื่อนไหวภายใต้การโจมตีของ คมดาบมากมายเขายกแขนขวาขึ้นอย่างช้าๆและดวงตาของเขาก็สงบลง เอาล่ะ แรงเหลือล้นสถานฟ้าจัดการมันในอึดใจเดียว หมัดกิเลน ทันใดนั้นนะครับหลังจากที่จัวฟานนั้นเพ่งสมาธิและแล้วกำปั้นของจัวฟานนั้น ก็ได้พุ่งเข้าใส่อีกฝ่ายแต่เมื่อกำปั้นนี้ถึงจุดสิ้นสุดมันก็เปล่งประกายเป็นสีแดงอันแสบร้อนขึ้นมาทันทีราวกับว่ามันจะระเบิด ราวกับว่าเป็นการระเบิดของภูเขาไฟถึงทำให้สายตาของศัตรูนั้น อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงตูมเสียงโครมครามนะครับฟ้าแทบที่จะลมในฝั่งของทะเลแทบที่จะถูกทำลายล้างพื้นที่ทั้งหมดนั้นดูเหมือนจะระเบิดออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเต็มไปด้วยความเดือดดาลและเต็มไปด้วยความเดือดพล่านของ กำปั้นที่น่ากลัวของจัวฟานมันนั้นสามารถชกผ่านฉีกทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางกั้นได้ทั้งหมดและแล้วในเวลานี้นั้นในฝั่งของจัวฟานตัวปลอมหรือว่าร่างก๊อปปี้ของจัวฟานนั้นเขาไม่รอช้ารีบที่จะ ตั้งท่ารับกระบวนท่านี้ ท้ายสุดแล้วนะครับภายใต้กำปั้นที่น่ากลัวนี้คมดาบของหุ่นจำลอง ของจัวฟานตัวปลอมนั้นก็ถูกแยกออกเป็นเสียงสั่งเป็นเสียงเสียง ตอนนี้นั้น เขารับรู้ได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของแขนกิเลนทะยานฟ้าที่จัวฟานปลดปล่อยออกมา ที่มันนั้นมีบางสิ่งบางอย่างแฝงเข้ามาไม่สามารถประดะไม่สามารถประมาทได้จริงๆเกรงว่าแม้แต่ร่างกายของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้นอาจจะไม่สามารถต้านทานพลังของหมัดนี้ได้อย่างง่ายดายด้วยซ้ำนี่พลังหมัดที่จัวฟานใช้มันคือพลังของอะไรกันแน่ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อจัวฟานตัวปลอมนึกถึงสิ่งนี้ได้เขาก็ยิ้มกลับและกลับไม่ได้สนใจอะไรเลย จากนั้นในสายตาที่น่าเหลือเชื่อของจัวฟานนะครับเขาก็ได้หลับตาหลับตาของตัวเองและก็ได้ยกกำปั้นของเขาขึ้นช้าๆยิ่งไปกว่านั้นมันนิ่งมันนิ่งยิ่งกว่าการโจมตีของจัวฟานก่อนหน้านี้อีกใช่แล้วครับเหมือนกับ คลื่นพลังโมเมนตัมอันมหาศาลการสงบนิ่งตั้งมาสร้างสมาธิของจัวฟานตัวปลอมบัดนี้นั้นมันก็ปลดปล่อยรังสีที่น่ากลัว พลังแผ่ซ่านออกมาทั่วทั้งท้องฟ้าพูดได้ไหมว่านี่นั้นใช่แล้วครับจัวฟานของเราตกตะลึงมากดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จัวฟานใช้ได้นั้นไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งนั้นต่อให้เป็นวิชาที่เพิ่งได้ร่ำเรียนมาก่อนหน้านี้สดๆร้อนๆเขาตัวก๊อปปี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเขานั้นเป็นมากกว่าร่างสำเนาหุ่นจำลองตัวก๊อปปี้เขานั้นเป็นมากกว่าตัวปลอมไปแล้วเขาดียิ่งกว่าจัวฟานตัวจริงอีกงั้นเหรอ จัวฟานของเรานั้นตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นฉากอันน่าตกตะลึงนี้ ในฝั่งของจัวฟานตัวปลอมนะครับ เขาก็พูดขึ้นในทันทีว่าฮ่าฮ่าอย่างที่ข้าพูดข้าคือเจ้า สิ่งที่เจ้ามีข้าก็มีด้วยรอยยิ้มนะครับในที่สุดเขาก็ตะโกนต่อพร้อมกับตั้งท่าเตรียมปล่อยหมัดและสิ่งสำคัญอย่างสุดท้ายที่ข้าจะบอกนั่นก็คือ พลังของข้าที่เหมือนกับเจ้าทุกอย่างนั้นข้ายังดีกว่าพลังของข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้าอีกจัวฟานรับไปซะ สัมผัสตูมหมัดทั้งสองเข้าปะทะกันนะครับสวรรค์และโลกสั่นสะเทือนฟ้าดินนั้นแทบที่จะ สั่นฟ้าดินฟ้าดินแทบที่จะพังทลาย ตอนนี้น้ำทะเลนั้นก็ได้ สั่นสะเทือนนะครับจนเกิดเป็น aftershock คลื่นสึนามิมา มีรอยแตกสีดำอยู่ในพื้นที่ซึ่งยุบตัวอย่างไรก็ตามนะครับคลื่นกระแทกที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นมันกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง บัดนี้นั้นพลังที่แข็งแกร่งพลังของใครแข็งแกร่งกว่าก็จะต้องเป็นฝ่ายดันการโจมตีของอีกฝ่ายเห็นได้ชัดเลยครับ การโจมตีของจัวฟานหมัดต่อหมัดนี้นั้นจัวฟานตัวปลอมได้เปรียบจัวฟานตัวจริงเป็นอย่างมากและท้ายสุดแล้วหมัดของจัวฟานโดนผลักกลับหมัดของจัวฟานตัวสำเนานั้นก็ได้พุ่งมายังทิศทางของจัวฟานตัวจริง ในที่สุดนะครับจัวฟานต้องตกใจอีกครั้งที่เห็นหมัดของเขาถูกยับยั้งโดยร่างจำลอง รูม่านตาสั่นสะท้านนะครับจัวฟานไม่อยากเชื่อไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันคือเรื่องจริง เขานั้นเสียเปรียบครั้งแล้วครั้งเล่านี่ข้ากำลังถูกทุบตีด้วยไอ้ของปลอมนี้งั้นเหรอสัมผัส อย่างไรก็ตามนะครับเขาไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องนั้นเนื่องจากนี้นั้น ในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดแรงอันมหาศาลจากการโจมตีด้วยหมัดของกิเลนทะยานฟ้าที่ประสานเข้ากับการสยบควบคุมจิตวิญญาณที่เพิ่งได้มาจากผู้อาวุโสในประตูด่านที่หนึ่งนั้นมันรุนแรงเป็นอย่างมาก มันกระแทกกับจั่วฟานเข้าอย่างจังแม้ว่าตอนแรกนะครับเขาจะพยายามถอยเพื่อจะลดแรงกระแทกท้ายสุดแล้วอย่างไรก็ตามเขาก็ถูกต่อยจนกระเด็นออกไปหนึ่งไม้ร่างของเขานั้นรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วทั้งตัวตอนนี้จัวฟานของเราบาดเจ็บและรู้สึกอ่อนแรงเป็นอย่างมากภายในพริบตาเขาที่ลงลงกับพื้นนะครับจัวฟานของเราไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกต่อไป ใบหน้าดูซีดเซียวใบหน้าขาวเผือดใช่แล้วครับจัวฟานของเราบาดเจ็บสาหัสมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของเขาอย่างต่อเนื่อง ท้ายสุดแล้วนี่ถือว่าเป็นโชคดีอย่างมากที่ร่างของเขา มีร่างนี่ท้ายสุดแล้วโชคดีเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ที่ร่างของเขาเป็นหยินมันจึงไม่มีอวัยวะภายในมิฉะนั้นคาดว่าแม้แต่ลำไส้ของเขาคงจะถูกบดขยี้ลำไส้ของเขาคงจะถูก ทำลายจนเป็นผุยผงพลังมันรุนแรงมากขนาดนั้นเลย ในที่สุดนะครับร่างของจัวฟานตัวปลอมก็เดินมาหาที่จัวฟานตัวจริงพร้อมกับรอยยิ้มที่ชั่วร้ายเขานั้นพูดขึ้นในทันทีว่าฮ่าฮ่าฮ่าหากเจ้าแพ้แน่นอนเจ้านั้นก็จะฝ่าด่านนี้ไปไม่ได้เอาล่ะเช่นนั้นข้าขออนุญาตเอาร่างของเจ้า ขึ้นไป ส่องมอง เดินดูดวงอาทิตย์ก็แล้วกันฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าเจ้านี่นั้นน่าจะสามารถ ชนะจัวฟานหากเขาชนะจัวฟานได้ก็คงจะยึดร่างจัวฟานอะไรประมาณนั้นเนาะ ในเวลานี้นะครับจัวฟานที่นอนสิ้นสภาพหมอบกระแตตุ๋ยอยู่นั้นเขาก็หายใจออกพยายามประคองร่างกายอันสะบักสะบอมของตัวเองเพื่อให้มันลุกขึ้นอีกครั้งทว่าอย่างไรก็ตามเขานั้นทำอะไรไม่ได้เลยเขาที่พยายามลุกขึ้นนั้นต้องล้มลงอีกครั้งต่อฟานในเวลานี้นะครับเขาไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปได้แต่หลับตานะครับดูเหมือนว่าเขากำลังยอมรับชีวิตของตัวเองนั้นไม่มีหนทางและเขานั้นได้แต่หดหู่ใจ พร้อมที่จะยอมรับความตายที่อยู่ตรงหน้าเขาเมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับในฝั่งของจัวฟานร่างเสมือนนั้นก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะอีกครั้งมันนั้นได้ยกฝ่ามือขึ้นและกำลังจะสับมาสับมาที่ศีรษะของจัวฟานกะว่าเอาไว้หัว เละกันเลยทีเดียว เอาล่ะจัวฟานมันจบลงแล้ว เนตรคงหมิงขั้นที่แปด พลังแห่งการว่างเปล่าทว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้จู่ๆจัวฟานของเราก็ได้ลืมตาขึ้นและแล้วรัศมีสีทองนั้นก็ได้ส่องประกายอยู่ในรูม่านตาขวาของจัวฟานแปดดวงใช่แล้วครับในรูม่านตาขอในรูม่านตาขวาของจัวฟานในเวลานี้นั้นจู่ๆเขาได้ใช้เนตรคงหมิงในชั่วพริบตานี้นั้นด้วยเสียงที่น่าทึ่งทันใดนั้นก็มีรูเจาะ ที่หน้าอกของร่างสำเนานะครับหุ่นจำลองตัวก๊อปปี้จัวฟานตัวปลอม ตูมใช่ครับร่างกายของเขาหยุดและไม่ขยับเขยื้อนอีกต่อไปจัวฟานจ้องมองเขาอย่างจริงจัง นิ้วดาบของเขานั้นสั่นเล็กน้อยและพูดอย่างเย้ยหยันฮึ เอาล่ะ ทำไมล่ะทำไมตอนนี้เจ้าไม่ลอกเลียนแบบพละกำลังและการเคลื่อนไหวทั้งหมดของฉัน เจ้ารู้หรือไม่ว่าเนตรคงหมิงขั้นที่แปดของข้านั้นสามารถถ่ายโอนและโจมตีสิ่งใดๆในช่วงอวกาศได้หรือ หรือเจ้าไม่รู้เรื่องนี้เออเออนี่คิ้วของเขาสั่นเทานะครับใบหน้าของตัวก๊อปปี้นั้นก็ได้เต็มไปด้วยความขมขื่นแต่ทว่าในไม่ช้าเขาก็ได้แสดงรอยยิ้มที่แปลกๆออกมาแน่นอนข้ารู้แต่ข้าไม่สนใจ แน่นอนข้ารู้แต่ข้าไม่สนใจมัน ในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของร่างสำเนานั้นชี้ไปที่หน้าอกของจัวฟานพร้อมกับพูดเยาะเย้ยว่าดูตัวเองสิ จัวฟานของเรานะครับอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ และก็ต้องจ้องมอง ใช่แล้วครับ ตัวของจัวฟานเองตอนนี้ก็มี รูขนาดใหญ่ที่หน้าอกของตัวเองเหมือนกัน เขานั้นได้บาดอ่าเขาเขาได้ประสบพบเจอกับรูที่เหมือนกันกับ การโจมตีของเขาที่โจมตีไปกับตัวปลอมก่อนหน้านี้จั่วฟานนั้นไม่คาดคิดเลยนี่มันเหมือนกับตัวสองเมล็ดชัดๆท้ายที่สุดแล้ว ในเวลานี้นั้นเขาจึงพยายามจ้องมองไปที่ในร่างของตัวปลอมอีกครั้ง บาดแผลบนหน้าอก รูที่ถูกเจาะอยู่นั้น มันก็ได้หายไปหมดสิ้นแล้ว ดวงตาของจั่วฟานเต็มไปด้วยความสับสน นี่มันเกิดอะไรอะไรขึ้นกันแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าในเวลานี้นะครับ ร่างสำเนาก็พูดขึ้นในทันทีว่า คิดว่าข้าเป็นใคร เมื่อได้ยินสิ่งนี้นะครับ จัวฟานก็ อดสงสัยไม่ได้ ข้าพูดมานานแล้วนี่ว่าข้านั้นคือเจ้า ถ้าหากเจ้าทำร้ายข้าใช่แล้ว เจ้าก็กำลังทำร้ายตัวเองอยู่เฉกเช่นเดียวกัน ท้ายสุดแล้ว หากฆ่าฉันก็เท่ากับฆ่าตัวของเจ้าเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีบาดแผลใดๆ ที่เจ้าสามารถทิ้งไว้บนตัวข้า ทุกบาดแผลนั้นจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเจ้าเสมอ ช่วยไม่ได้นะ สตันไปเลยนะครับ จัวฟานในเวลานี้อดตกใจไม่ได้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ใบหน้าของเขาสั่นเทาเป็นไปเป็นไปไม่ได้อย่างไร มันเป็นไปได้อย่างไร แล้วทำไมทำไมก่อนหน้านี้ การโจมตีก่อนหน้าถึงไม่มีอะไรแปลกๆหรือว่าเปลี่ยนไป หรือว่าเจ้ากำลังทำให้ข้าตายใจงั้นเหรอ รอยยิ้มลึกลับนะครับปรากฏอยู่ที่มุมปาก ในฝั่งของตัวก๊อปปี้นั้นก็แสดงท่าทีที่ไม่แยแสจั่วฟานจ้องอย่างแน่วแน่ สับสนมากขึ้นเรื่อยๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วข้านั้นควรที่จะจัดการกับมันยังไงดี ต่อสู้ซึ่งซึ่งหน้าก็ไม่มีทางชนะ ท้ายสุดแล้วลอบโจมตีก็ยังพ่ายแพ้ ทำร้ายมันแค่ไหนก็จะย้อนคืนกลับมาที่ตัวเอง ตอนนี้จัวฟานของเรานั้นได้หมดหนทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในกรณีนี้เขาจะใช้วิธีใดที่จะสามารถชนะได้ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้า หนึ่งพันสาม อ่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ก็จะเป็นตอนจบการต่อสู้ระหว่างจัวฟานกับไอ้ตัวนี้นะครับ จุดๆๆ เดี๋ยวเรามาค้นหาคำตอบในตอนหน้า เออว่าจั่วฟานของเราจะสามารถเอาชนะได้แบบไหนใช้วิธีการใดเนาะแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงอ่าตัวตนสุดพีคของไอเนี่ยไอตัวก๊อปปี้เนี่ยมันเป็นใครกันแน่บอกได้เลยว่าเพื่อนๆต้องตกตะลึงเป็นอย่างแน่นอน ก็มันเอาชนะโคตรยากนะครับ ลองคิดดูต้องต่อสู้กับตัวก๊อปปี้ของตัวเองที่โคตรเก่ง เก่งกว่าตัวเองหนำซ้ำมีทุกอย่างที่ตัวเองอทำได้ทุกวิชาเลยนะครับ ไม่มีข้อยกเว้น แล้วที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ถ้าเราจะฆ่ามันก็ฆ่าไม่ได้ ฟันตัดแขนมันก็เท่ากับตัดแขนตัวเอง โจมตีเจาะรูที่หน้าอกของมัน ควักหัวใจมันก็เท่ากับ ทำร้ายตัวเอง แต่ว่านี้จั่วฟานเป็นร่าง อะไรนะร่างวิญญาณรู้สึกว่าจะไม่มีหัวใจเครื่องในสักอย่างหนึ่งโอเคครับวันนี้จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมตอนหน้า